คู่ต่อไปเคนหมวยลงแล้วครับผม บอกเลยแต่เจอพลังช้างสาร สวัสดีครับพี่เต้ โอ้วันนี้จัดในห้างครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ แต่ดูเคนหมวย แต่ดูเคนหมวยนะครับวันนี้ โชว์ฟอร์มหน่อยครับผมไม่ค่อยได้ลง
และ เอ็ม เค ไน มาชราดูขอเสียงตบมือต้อนรับ เอ็มมามือ และคู่ต่อไป และคู่ชกของเรา เคนหมวยจากทีมมิสเตอร์ไฟ
ฉายาก็ไม่น่าครบแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ True Fight for Life และ Happy Land Speed อี
เออเดี๋ยวเราใส่แล้วแหละ
พี ที่แปดเอื้อเฟื้อสถานที่โดย Happy Land Center พบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวนะ
เอ็มครับเอ็มมามืด
เอ็มม้ามือจากไหนครับ
บางพีครับ
กี่ไฟต์แล้วเรา
อันนี้ไฟต์ที่สาม
ไฟต์ที่สามนะพี่เคยเห็นเราชกสากลนะฮะสากลมาตลอดทำไมครั้งนี้ถึงอยากชก เอ็ม เอ็ม เอ ครับ
อยากเปิดประสบการณ์ เอ็ม เอ็ม เอ ครับ
อยากเปิดโลกนะโอเคขวามือชื่ออะไรครับ
เคนหมวยครับ
อะไรนะ
เคนหมวยครับ
มีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างถึงได้ตั้งชื่อนี้ครับ
ก็ ชีวิตเป็นคนตั้งครับผม
พี่วิทย์เอาถ่ายไปทางพี่วิทย์หน่อยดิ ทำไมทำไมพี่วิทย์ถึงตั้งชื่อเขาว่าเคนหมวยครับ
มันคล้องจองดีครับผม
แต่ไม่มีไม่มีอะไรเกี่ยวกับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย <laughs>
โอเค วันนี้มาเจอกันในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผมนะในหนึ่งยกห้านาทีมันเจอทางเวลาด้วยนะตอบโต้ป้องกันตัวเองอยู่เสมอนะครับอย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่า
เอ็ด ซิกแพคเป็นก้อน
วงในนะเอ็ด วงในวงในเลยนะ
<laughs>
กดลงไป กดลงไป กดลงไปก่อนเอาเอาดีมาดี จัดระเบียบดีจัดระเบียบดี จัดระเบียบดี กดไปนั่นแหละนั่นแหละ เลือกเลือกเลือกดีเลือกดี เลือกดีใจเย็นๆ ถือไว้ถือไว้นั่นแหละกดไว้กดไว้เดี๋ยวก็หมด
มวย เอ็ม เอ็ม เอ นี่ใช้แรงเยอะนะ
กดไว้กดไว้เออ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเลือก ดีดีแล้วดีแล้ว
โต้หน่อยตอบโต้หน่อย
ขึ้นขึ้นเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นมา
คุณบอกขอฉันขึ้นมากสิ
ขออนุญาตก่อน
ผมบอกไม่ได้หรอก ผมชอบอยู่ข้างบน กลับไปท่าเดิมเลย
เคนมือขวาแก มือขวาแกมือขวาแก ไปมือขวามาโดนเขา
ล็อกคอ เอาขาเกี่ยวหลังหูเลย คุณเมียผมทำก่อน
เรียกของนมเรียกของนม
เราสู่ท่าสมบูรณ์เลย โอ้โห น้องเอ็มบอกท่ามันจะหมดแรงแล้ว
โอ้ยไม่นึกว่าต่อยวันเหรอไอ้สัตว์
โอเคขอเสียงตบมือให้นักชกทั้งสองคนด้วยครับ
มันนึกว่ามันต่อยวันจะไปทิปอยู่ไหมไอ้เหี้ยท่าโยนเหรียญเนี่ย
ท่านี้ไม่เอาอย่างไร
ไอ้นี่ไงตัวเล็กตัวเล็ก โอ้โหของดีจากที่รับผมครับผม
เดี๋ยว
อ่ะ
คลิปนี้ก็จะลงอีกประมาณครึ่งปี
ว่าไงนะครับหลังเกม
เกลียดท่าในใจไหม
เราเอ็มอยากจะพูดอะไร
เกลียดท่าในใจไหมที่หมายเลย
ก่อนอื่นมากๆผมจะขอแก้มือกับพี่เคนหมวยครับ เราอนุญาตไหม ก็ ซ้อมดีๆครับซ้อมไม่ดีก็ถูกน็อก โอเคมี มี rematch แน่นอนคู่นี้โอเคครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ไอเคนไอเคน มีอะไรพูดกับกล้องไหม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยไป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  ฮะ
น้องที่ผมประกาศเรียกชื่อนะครับขอให้มาใส่นวมด้วยนะครับน้อง
เหรียญทองแม่งโพสถ้ากูหลอนเลยไอ้เหี้ย นี่ครับ
ปั้นอย่างนี้ใหญ่ๆ
เคนหมวยโอ้โหไม่ธรรมดาครับ มีคนใหญ่กันเล่นกับคุณอยู่ครับที่สารยา
โอ้ ปล่อยผมไปเถอะ
เฮ้ยผมก็สุดยอดวันนี้
ขอบคุณที่ติดตามครับ
ถ้าโดนสอบไปนิดนึงนะผมยุบเอหน่อยนึงนะผมแต่ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่โอเค